สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะแกงสับปะรด ซื้อสับปะรดเข้ามา มีโหระพา จากสวนเนาะเก็บมาเรียบร้อยแล้ว หมู เพิ่งซอยเสร็จเมื่อกี้นี่ พริกแกงซื้อเขามา กะทินี่ ขั่วไอ้นี่เอง ขูดเองกะทิ แล้วก็ลวนหมูเนาะ กับไอ้พริกแกง ใช้น้ำกะทิลวนเอา อันนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะเดี๋ยวเราใส่กะทิเลย กะทิก็เดือดแล้วแหละเนาะเราใส่เลย ใส่สับปะรดเลย <coughs> เดี๋ยวเราก็ใส่พริกสดด้วยเนาะ ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว โหระพามันก็เยอะไปเนาะเราก็ไม่ต้องใส่หมด ใส่พอประมาณ โอ้ยลม รอให้ สับปะรดสุกเนาะเปื่อยดีๆก่อน แต่จริงที่ซื้อที่ซื้อสับปะรดเข้ามามันยังไม่สุกดีดอก ถ้าแกงไปแล้วก็จะเปรี้ยวหวานนี่แหละ ใส่ไปเลย <coughs> รอให้เปื่อยจักหน่อยเนาะ ได้ที่แล้ว ใส่เลยโหระพา อืม ใส่อีกก็ได้ด้วยเนาะ ใส่โหระพาหมดเลย เรียบร้อย